เลิกกับสามีตั้งแต่ลูกได้ขวบหนึ่ง
อืม ครับ
วันนั้นมันก็เลยทำให้ปันอะรู้สึกคิดได้ว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ชีวิตปันแล้วอะมันมีลูกหนึ่งคน
อืม อืม
ที่ปันต้องดูแลมีแม่อีกหนึ่งคนที่ปันต้องดูแล วันนั้นปันก็เลยรู้ว่าเอ้ยวันนี้เราต้องลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งตอนนั้นปันก็หาค่ะว่าเฮ้ยแล้วคนที่เขารวยอ่ะเขาประสบความสำเร็จนะคะพี่วูดดี้เขาทำอะไรกันแล้วพอเราเริ่มเข้ามาศึกษาเราเห็นเลยว่าเฮ้ยแม่ค้าออนไลน์อ่ะ
อืม ครับ
ที่เขาขายเก่งขายดีเขามีชีวิตที่ดีมาก
แต่เดี๋ยวก่อนหน้านี้ครูปันเป็นอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะต่อต้านโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อถูกไหมฮะแล้วทำไมถึงคิดว่านี่น่าจะเป็นโอกาสก็คือออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
เล่าให้เราฟังหน่อยสิครับ
ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยปันเป็นคนที่ไม่เล่นเลยค่ะสื่อโซเชียลอะค่ะเพราะปันมีความรู้สึกว่าไม่รู้จะเล่นไปทำไม
ครับ อืม
เพราะชีวิตของปันอะคือทำแต่งานหาแต่เงินเพราะเราต้องดูแลครอบครัวเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะได้ประโยชน์กับมันยังไงแต่พอวันที่ปันเข้ามาศึกษาจริงๆอะเฮ้ย
ครับ อืม เห็นว่า
โอ้โห มันมูลค่ามันใหญ่มากแล้วอย่างเราเองอะเรายังเคยเข้าไปซื้อของออนไลน์เลยอะ
อืม
เราก็เลยรู้ว่าซื้อคือเสียเงินขายคือได้เงิน
เออ
เราก็เลยเปลี่ยนจากลูกค้าตัวเราก็ต้องกลายมาเป็นแม่ค้าเท่านั้นเองอะค่ะแล้วพอเข้ามาเรียนรู้ก็เฮ้ยจริงๆมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนี่นา วันนี้ทุกๆแพลตฟอร์มอะค่ะเขาสร้างมาเพื่อให้เราใช้ให้เราเล่นแต่แค่เราเล่นแล้วเราใช้ยังไงเพื่อทำให้มันเกิดเป็นประโยชน์เกิดเป็นมูลค่าให้กับเราเท่านั้นเองอะค่ะ
ครับ ครูปันนี่มีสองคำที่จะมองหาแล้วก็ปล่อยวางในเวลาเดียวกันก็คือคำว่าโอกาสกับอากาศ
เหมือนที่ปันบอกว่าปันเป็นคนที่ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่สูงเหมือนกับทุกๆคน
ครับ
ปันก็เลยไม่มีทางเลือกในชีวิตเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตปันอะ ปันจะคิดว่ามันเป็นโอกาส
อืม
ในทุกๆโอกาสมันจะมีสิ่งดีๆให้กับเราเสมอ
ชีวิตในตอนนี้ครูปันภูมิใจอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับตัวเองครับ
โอ้พี่วูดดี้ค่ะปันว่าปันมาไกลเกินกว่าที่ปันฝันไว้เยอะมากเลย
ครับ
ในวันที่เรารู้สึกว่าเราได้อะค่ะ
อืม
เราว่าเราภูมิใจแล้วนะแต่วันนี้สิ่งที่ภูมิใจยิ่งกว่าคือ คนที่เขาเข้ามาเรียนกับเราลูกศิษย์นะคะที่เขาเข้ามาเอาความรู้จากเราอะ เขาเห็นเหมือนที่เราเห็นเขาทำเหมือนที่เราทำแล้วเขาสร้างชีวิตแล้วเขาเปลี่ยนชีวิตอะค่ะ
ครับ
เรารู้สึกว่าเอ้ยเราภูมิใจยิ่งกว่านะคะมีหลายๆคนเลยที่วันแรกที่เขาเข้ามาแล้วเขาไม่รู้
ครับ
เขาเอาความรู้ของเราไปแล้วเขาเปลี่ยนชีวิตมันว่ามัน มันเป็นการให้ที่มีคุณค่าอาจารย์ปันสอนคำแรกเลยค่ะในวันที่ปันเข้ามา
คือ
สำเร็จแล้วให้ ได้แล้วต้องเป็นคนที่แบ่งปัน
อืม
แล้ววันนี้เราสามารถเอาคำสอนที่อาจารย์เราสอนแล้วเราสามารถแบ่งปันแล้วทำให้ลูกศิษย์มีชีวิตที่ดีปันว่าอันเนี้ยมันเป็นความภูมิใจยิ่งกว่าที่เราได้ค่ะ
ครับ ดูแลประมาณกี่ชีวิตครับตอนนี้เคยนับได้ยัง
ตอนนี้โอ้ลูกศิษย์ปันแสนกว่าคนแล้วค่ะพี่วูดดี้ใช่ค่ะ
ฮะ แสนกว่าคน
ใช่ค่ะสอนมาสองปีกว่าแล้วค่ะพี่วูดดี้
ว้าว แสนกว่าคนเยี่ยมครับ ไม่ง่ายเลยนะครับคุณผู้ชมที่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยนะครับดิ้นรนต่อสู้เพื่อแม่และลูกจนถึงวันนี้เธอเป็นที่พึ่งของใครอีกหลายต่อหลายคน วูดดี้เชื่อเหลือเกินครับว่าตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านคงอยากจะรู้จักและก็ได้รับความรู้จากครูปันแบบจริงจังแล้วล่ะครับต้องทำยังไงครับครูปันครับ
ปกติคอร์สของปานะคะจะราคา เก้าพันเจ็ดร้อย บาท แต่ในรายการ Woody ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ เก้าสิบเจ็ด บาทค่ะ
เก้าสิบเจ็ด บาท
ใช่ค่ะ
อันนี้ราคารายการ Woody Show เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คอร์สครูปันสอนอะไรบ้างครับบอกหน่อยได้ไหมครับ
ก็เราจะสอนกันทั้งหมด ห้า วัน ห้า วิชาค่ะ วันแรกค่ะ เราจะสอนการปรับโปรไฟล์ Facebook เล่น Facebook ยังไงให้ได้เงินค่ะ ส่วนวันที่สองค่ะ สอนการทำภาพ การทำคลิปวิดีโอ ทำยังไงให้ดึงดูดลูกค้านะคะ ส่วนวันที่สาม สอนการคิดคอนเทนต์ค่ะ คอนเทนต์ที่ดี คอนเทนต์ที่โดนใจลูกค้านะคะ มีหลักการเขียนอย่างไรบ้าง ส่วนวันที่สี่ค่ะ สอนการสร้างหน้าร้านบน Facebook นะคะ หรือสอนการสร้างเพจแบบมืออาชีพ คุณจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง ส่วนวันที่ห้าค่ะ สอนการยิง ad ค่ะ เทคนิคการยิง ad ที่ทำให้คุณเสียค่าโฆษณาน้อย แล้วสร้างกำไรนะคะ ที่มากกว่าทำอย่างไรค่ะ
ว้าวจากราคาปกติ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท
ใช่ค่ะ
เหลือเพียงแค่ เก้าสิบเจ็ด บาท
ค่ะ
สำหรับทุกคนที่ติดตามดู Woody Show อยู่ในขณะนี้นะครับ